أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. ตัววาวอยู่ที่ริมฝีปากยื่นปากไปด้านหน้าก่อนออกเสียงนะครับวัสบนซีมีตัชดีดลามชัมซียนินก่อนออกเสียงตัวซีนเป็นอักษรเสียงหลวมเสียงไหลเนี่ยวัสก่อนที่เราจะเข้าซา วัสซานี่ลมจะไหล ซายาวสองตัวซีนซอสซีนอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวซีนมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับตั๊กแตนหรือจักจั่นซายาวสอง รีสั้นและตรงนี้เป็นรอบางนะครับนะรีดรอยวัจนาหรือบางจะต้องรัวกูตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นหนานะครับแล้วก็กูตรงนี้ นะครับตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นนะครับกูอย่าไปคู่ถ้าคู่จะกลายเป็นครับทันที วัสเหมือนเดิมนะครับวัสซาตรง บนซีมีตัชดีดอยู่ก็เน้นนิดหนึ่งแล้วก็เรียกตรงนี้ก็เรียกลามชัมเซียนะครับซายาวสอง รีสั้นกอตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นนะครับหนากอสั้นตูสั้นกอตูฟัก ฟ้าปลายฟันบนหมักริฝีปากล่างด้านในตรงนี้มันเปียกๆตรงนี้สะท้อนเบากันก็ละสุรฟักตอตัวตอไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนตั้งหนาตั้งบนปออู อูยาวได้สามแบบ2 4 5มัดยาอิสมุนฟาซินนะครับไอบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานุ่มหนึ่งดีซัมยาสั้นดียาหูสั้นหูสั้นนะครับหูมา หยุดได้ตรงนี้นะครับยาวสองมายาสั้น ยิมเชนยาที่กลางลิ้น นะครับตัวยิมนะครับ ยาสั้นนะครับเซตรงนี้ตัวไซตัวไซนะครับปลายลิ้นสั่นนะครับซอสซินไซที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวไซนะครับนะปลายลิ้นสั่นตรงนี้ยาว5นะครับเพราะว่า ฮัมซะกับสอนเสียงยาวอยู่ในคำเดียวกันยาเซ นะครับตัวไซเนี่ยก็คือใกล้กับเสียงพึ่งนะครับ นะอัมสระสองเจอกับบาอิคลาบนะเปลี่ยนสระสองให้เป็นมิม อัมบีบีสั้นนะครับตัวบาที่ริมฝีปากปิดปากให้สนิทก่อนออกเสียงมายาวสองตัวมิมที่ริมฝีปากด้วยนะครับ กาสั้นดูครับอยู่ที่โคนลิ้นพ่นลมซาสั้นตัวซีนนะครับพ่นลมด้วยบายาวสองนาสั้น นากากายาวสองมีอลิฟเล็กต่อท้ายนะครับตัวกัฟอยู่ที่โคนลิ้นพ่นลมคานากา ลัมสระสองเจอกับมีเดียวกับมันกุนะให้เข้ากันหนึ่งเสียงสองมีสี่ตัวยาวามิน ลัมมีมีสั้นมีนัลลอฮ์นำชื่อตัวลานำหน้าโดยฟาราชื่อของเราอ่านเป็นลอ วัลลอฮ์นำชื่อตัวลานำหน้าโดยฟาราชื่อของเราอ่านเป็นลอลอฮูฮูสั้นอาตัวอีลำคอสดกับอาในวันนี้ครับ ซี ตัวใจปลายลิ้นสั่นยาตายหน้ายาตายเป็นกัสรอซีซุนสระสองเจอกับฮานะครับอิทานอาจจะเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดกลิ้น ซุนฮาฮาซันฮาคีมฮาคีมนะครับ ตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นนะครับแล้วก็พ่นลมตรงนี้อยู่ได้3แบบ2 4 6มันอาลิลิสุกุลตัวสไตล์เป็นสุกุลฟาสั้นตัวฟ้าปลายฟันบนมากริฟีปากล่างฟามานุนตายเจอกับตาอีกฟ้าส้นตัวนูนจอตัวตา ตาตายาวสองบาสั้น มิมนูนตาเจอกับบาอิคลาบเปลี่ยนนูนให้เป็นมีมีหนึ่งตัวคือบะบะตัวนี้ลำคอส่วนกลางบะดีดีสั้นซุล ตัววอปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนไม่พ่นลมนะครับตั้งหนาตั้งอ้วนตัววอนะครับยกโคนลิ้นนะครับแล้วก็ยกกลางลิ้นสองข้างแล้วก็ทำเสียงอ้วนๆนะครับไอ้แก้มพองวุลกระดูกลิ้นนะครับ มีสั้นฮียาวสองมัสซิลากอซีรอยาแบบธรรมดานะครับนะมีตัวย่อของยาเล็กๆอยู่ตรงนี้วาสั้นวาอัสตัวซอสตั้งหนาตั้งอ้วนแล้วก็พ่นลมด้วยซอสนะครับเสียงคล้ายกับเสียงห่าน ลาสั้นฮาสั้นลาฮา ฟาสั้นฟาอินมนูมีตัชดิดของเสียงไว้มือนะฟาอินนัลลอฮ์นำชิตลานำหน้าด้วยกับฟาราชีของเรานำเป็นลอลอฮาฮาสั้น ยาสั้นยาตูตูสองวาตายหน้าวาตายเป็นดอมมะตูบูบูสั้นบูอาตัวอีลำคอส่วนกลางอะไร ตรงนี้อยู่ได้3แบบ2 4 6เรียกมันอาลิลิสุกูลตัวสไตล์เป็นสุกูลทีนี้ตัวสไตล์เป็นตัวหาใหญ่ก็หาใหญ่อยู่ลำคอส่วนอะไรลงมาที่ลำคอส่วนลึก อินบนนูนมีตัชดิดลงเสียงวายิมุนะอินนัลลอฮ์นำชิตลานำหน้าโดยฟาราชีของเรานำเป็นลอฮาฮาซันงอตัวเกลำคอส่วนบนงอฟูฟูยาวสองวาวตายนะวาวตายเป็นผมมา ฟูรุตสระสองเจอกับรอนะครับ อิดกอมบิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หน่วงเสียงรุดรอรอสั้นตรงนี้เป็นรอหนานะครับรอฮีมฮาเล็กลำคอส่วนกลางเลยแห่งแรก ฮีมอยู่ได้3แบบ2 4 6มันอาลิลิสุกุลตัวสไตล์เป็นสุกุลอาซัลลัม มีมตายเจอกับตาอิดฮาดนะครับอายชัดเจนอิดฮาดชาฟวีนะไม่ใช่อิดฮาดชาฟวีอายชัดตัวมีมนะตาตัวอินลำคอส่วนกลาง ลัม นะครับตัวอินเป็นอักษรเสียงกลางไม่แน่นไม่หลวมนะครับลัม มีมตายเจอกับอัมซะนะครับ อย่าลัมไม่เอานะครับ มีมตายเจอกับอัมซะนี่ก็นะครับก็อิดฮาดชาฟวีอายชัดตัวมีมแล้วก็ตัวมีมเป็นอักษรเสียงกลางไม่แน่นไม่หลวมนะครับ ลัมอันบุญมีตัชดิดลงเสียงไว้มูนะอันนัลลอฮ์นำชื่อลามนำหน้าเดี๋ยวก็ฟัตฮาชื่อของเราอ่านเป็นว่านัลลอฮะฮาซัน นะครับลาซันลาฮูฮูสองนะครับมุลกระดูกลิ้นลาม นะครับอ่านตัวลามกระดูกลิ้นกุสซามาลามชัมซียะนะครับ บนซีมีตัชดีดอยู่นะครับเน้นก่อนออกเสียงแล้วก็ตัวซีมีอักษรเสียงหลวงกุสซา สามามาสองนะครับวาสองตีสั้นตัวตาไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนพ่นลมที่วัลกระดูกลิ้นลามกอมาลีนะครับแต่ตัวลามเป็นอักษรเสียงกลางไม่แน่นไม่หลวมอาร์นะครับแล้วก็ตัวรองนี่รอหนานะครับรอก็เป็นอักษรเสียงกลางไม่แน่นไม่หลวมนะครับ อาร์ดีตัวดอดกลางลิ้นแตะข้างปากตั้งนั้นแต่เราหยุดก็วัลอาร์อาร์ตัวดอดก็เอากลางลิ้นมากดไว้ที่กลางปากนะครับ ยูซันอัดตัวอิลำคอส่วนกลางอัดซีซีซันตัวซานไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนบูซันไม่นูนตายเจอกับยาอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวมนุน ยาสั้นเชตัวเชนพ่นลมกระจายลมนะครับ นะครับตัวเชนพ่นลมกระจายลมเชตรงนี้ยาวห้ามัดวาญิบมุตตะซินอูสั้นวาสั้นวายักตัวเกณฑ์ลำคอส่วนบนนะครับแล้วก็แบ่งส่วนเสียงรวมเสียงไหลฟีสั้นตัวฟ้าปลายฟันบนกระฝีปากล่างด้านในตรงนี้มันเปียก รูสั้น นะครับรูสั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นรอหนานะครับ แล้วก็ลีสั้นนะครับลีไมนะครับไมนูนตายเจอกับยาอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหนึ่งเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุนไม ยาสั้นยาชา นะครับพออยู่ตรงนี้ก็ลงมาที่ลำคอส่วนลึกปวดตัวฮัมซาอยู่ที่ลำคอส่วนลึก วัลลอฮ์นำชิตลานำหน้าเดฟาราชีของเรานเป็นลอวัลลอฮูฮูซัน ตัวอินลำคอส่วนกลางอาลาลายาสองคุณตัวกับอยู่ที่โคลินพลมคุณบนลามิตัชดิดเน้นของเสียงคุณลีลีสันดีซันเฮ้ย ถูกครับลีซันชัยนะครับตัวเชนกระจายลมนะครับชัยบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานุ่มนวลชัยอิงสระสองเจอกอบอิคฟาซอนสระสองเจอตัวกอบอิงกอ ตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นหนากอดีรนะครับตรงนี้เป็น รอบางนะครับเพราะว่าเรา ก่อนรอนั้น เป็นตัวยาแล้วก็บนยามีสุกูลแล้วก็ก่อนยานั้นเป็นกัสรอนะครับ ก็หยุดได้3แบบ2 4 6หรือมันอลิลิสุกูลตัวสุดท้ายเป็นสุกูลสุลกัลลอฮุอะซีม